ท่านใด ลูกจะมีโชค เอ่อ ตาดเสียงลือ ตาดเสียงลือเมือง บัวละพาแขวงคำม่วน โอ้ อะไร ตาดเสียงลือ ยินดีต้อนรับสู่ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่แหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติ น้ำตกตาดเสียงลือ
เดี๋ยวเบียร์นี่ไปเข้าไปใส่หู มามาจะให้นะ เอากระท่าเขาเข้าเลยไหมเขายังไม่ได้เข้าไอ้กี้จะขี้รักเลยไหม อันนี้เขาแตกแล้ว แตกแล้ว ไอ้ไอ้กินเบียร์นั่นนั่งไหลออกไปหาว่าไปหาเบียร์มามา มินิฮัทแล้วกดไลค์กดไลค์
หนึ่งสอง
เย่บันนึงเย่
กดไลค์กดไลค์
ไปบันนี้
ไอ้วะไอ้วะเอาไอ้ ตาเสียงลือตาเสียงลือ นี่มันก็ขึ้น
ไปรถนะเบียร์
แหล่งท่องเที่ยว แล้วโอ้ถึงแขนซอกเจ้าเจ้าไปก่อนไหม ตาเสียงลือแคมปิ้ง ไปทางนี้ก็ได้บ่ อันนี้ร้านอาหารบ่อนนั้นซื้อบ่อนมันนั่ง
บ่อนพักผ่อนกินข้าวก่อนนะจังรอ
เอ้ยบ่อนพักพัก
กินข้าวก่อนจังรอกินข้าวก่อนจังรอ
ว้าวไปกินข้าวกันบ่ นี่
ไอ้แฮกินข้าวก่อนจังรอนะ
มันก็แม่นแล้วเนาะ
กินข้าวก่อนจังรอนะมันจังเบา
ปลาก่อนเป็นยังนี่
กินข้าวก่อนจังรอมีโต๊ะยาม โต๊ะยาว
กินคนว่าจังไป
กินก่อนจังไปมันจังโบได้ถืออย่างเกะกะ โอ้
แม่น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 
สิบเอ็ดสิบสองโมงนะ
เออแม่นแม่นแม่น
ล้างมือได้ได้
กินนี่บ่ให้กินบ่อยู่นี่
เดี๋ยวไปเชื่อกันพี่ก่อน ให้กินน้ำ กินน้ำบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อึบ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  หนึ่งลักบ่ แบบนี้ละมันจังมันจังบ่มื่นเด้ ขีดแบบนี้หาได้เรื่อง ฮะให้เขาจับบ่ เหาะเลยแม่แบทแมนจ้ะ เสื้อแบทแมน
เนาะบ่ได้นี่
เหาะบ่ได้บ่ ยังไกลวะยากไปจำเพื่อ
รักหนึ่ง
โอ้
รักหนึ่งไปเลย
พันพันเมตรเนาะ
แม่น พันสอง
พันสองอีก ไอ้เดี๋ยวสิ
เฮ้ย หนึ่ง
นี่เขาเขียนเขียนใส่ว่า น้ำตกตาด หนึ่งพันหนึ่งพันเมตรถึงสี่ฮอต
หนึ่งพันเมตร
waterfall
เว้ย
ไปไปไปย่างไป ย่างไป
เอาไปทางไหนเนี่ยไปทางนี้
ไปได้ก็ได้ไปนี่ไปนี่ จะไปก่อนไหมเจ้า ย่างซ้ายเจ้า อืมไป
เราไปที่ไหน
นี่ไปนี่เลย
ไปนี่
เออ ไปไป
เช็ดเป็น
ไว้ไว้ไว้ ยังไว้ยังไว้ เย็นเนาะ เย็นเย็น
อยู่พี่เย็น
เย็นเหรอ
เอาไปทางไหนแล้ว
ไปยังไปยังไป
โมเห็นเลย
ซาพูดเจ้าเนี่ย ยังไว้ได้ไหม เมื่อยอ่ะโอ้เมื่อยดิ
บ่
เอ้ย ไปไปยังไป นี่ฮอตไปยังอ่ะฮอตบ่พูด ฮอตเลยละอ๋อไก่เต็มละ
บอบลม
บ่รู้ พันสองร้อยเมตรแล้วฮอตเนาะ นี่ ไปไปไป
ฮอดแล้วไป
เสียฮอตแล้วเนาะพันสองร้อยเมตรเนาะ
เจ้าไปว่า
จุดไหนไหนบอน บอน บอนนั่งพักผ่อนเวลาสมมติเราขึ้นมาเนาะ ขึ้นมาแล้วเมื่อยโอ้เมื่อยเด้วนั่งพักผ่อนนั่งพักผ่อนนี่แหละ อ๋อนั่งพักผ่อนกัน เดี๋ยวสิเห็นปะ นั่งพักผ่อน
หัวแห้ง
อ่าเมื่อยแห้งแล้วนั่งพักผ่อนอยู่นี่ ไปไปต่อมัน
ไปไปต่อ
ไปต่อ ไปไปยังไปยังไป ยังไป
คือไก่แท้
ไกลเลยพันสองร้อยเมตร
สองร้อยเมตร
พันสองร้อยเมตร
พันสองร้อยเมตร
ตาดเสียงลือ อ่า
จุดตรงนี้เดี๋ยวมาฮอนนี่
จุดพักจุดทวิตเนาะ
ไกลแล้ว จังหน่อย
ไกลแล้วฮอตแล้วบ่เจ้า โอ้ ไปไปไป
ป้านางลงมาแบบ
น้ำอ่ะ อันนี้อันนี้อ่องเลย อุ้มเลยอันนี้
รับ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ตุกน้ำนี่ตุกน้ำนี่จับเอาคนละตุกสองตุกแล้ว
ตุ๊กมันจะบ่นัก
อ่า
จะมานักไม่จะจับมาเอาเด้อ
เอาสองตุ๊ก
เอาสองตุ๊กนายปอเฮือดังก็ละไม้นะ
สัตว์
มาเพียง
คนอ้วนใครแน่เนาะ คนอ้วนย่างแล้วเข้าเลย น้ำน้ำน้ำเขาพูดทุกมันจะพูด เรียกมาได้พูดทุกได้
งามงามงาม ตาดเสียงลืองามหลาย ดิ <coughs> อันนี้มันทางขึ้นซื่อๆยังบ่ฮอดยังบ่ฮอดเอา
ฮอดแล้ว เออ เออ
โอ้จนได้อันซักไม้ลงมาเนาะ
ฮอดบ่ฮะ
ป้า
บ่เหลือ
บ่เหลือนะ
บ่เหลือเนาะ
มาเห็นแล้วเนาะ
แห้งแห้งกับบ่เหลือว่ะ
ยังร้อยเมตร เออโอ้ย
บ่เหลือเนาะ
รถไปตามนี่ละตามกาแฟนี่ละ
สุดบนนั้นแล้ววันนั้นแหละเนาะ
มันก็เย็นอยู่
แม่นแม่น
เดี๋ยวสนใจ
เออออกแล้วพาจะไปกินข้าวอยู่ปากถ้ำ
เออแม่นละ
เรื่องเลยเรื่อง
ต้นน้ำใส่ที่มันทักษาเด้อ
เอาของไฟนี่กองไฟนี่
ไปต้นต้น
โอ้มาทู่ในเฮานี่
หลายจานได้
ต้นไม้
ผ้าเลยก็ได้ ผ้าเลยก็ได้เป็นโยนขึ้นมานะ
เอาได้นะ
ไปมามา เอาเรียงไข่มาเรียง เอาเรียงไข่นี่
จุดก็เสียงลือ ยังบ่ฮอดเทื่อ ท่านใดได้รูปจะมีโศกมันโอ้ ถ้ารูปสิ่งนี้แล้วจะมีโศกคนว่าเอารูปรูปรูปไอ้รูปไอ้รูปรูป รูปถึงบ่รูป ยังหกร้อยเมตรบ่ โอ้ไก่เติมเนาะ อ่ามีโศกแล้วมีโศกแล้ว ได้รู้แล้วมีโศกได้เพิ่นว่า ไปไปขึ้นขึ้น <laughs> แม่ละ
บ่ได้เอ้ย
เหาะแล้วจะมีปีกเจ้าของเหาะเลยเนาะแบทแมนนี่สิ
เออ
ลิง ไปขึ้นขึ้นจะดีขึ้นดี
เจ็บ คือเมื่อยแท้
ไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้ว ไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้วยังไงนึงเนาะ
ขึ้นนั่นขึ้นขวนั้นแล้วมันอ่อนๆแล้วมันสบาย
อันนี้
โอ้
สูงเนาะ
โอ้เจ็บแขน
อันนี้ ฮะ ฮะหัวหน้าบุญค่อยครับล่ะ
ไปสุดแล้วก็กลับ
ซื้อแล้วเนาะ เจ้า
สุดแล้วจะไปต่อก็ไปไม่ได้
ไปต่อไปต่อ
เมื่อย
มาได้เมื่อยว่า
เมื่อยโอ้ถึง
หายใจไม่ไหวมันก็จะบ้า
พ่อหูตาแม่บินขึ้นไปหูตาแม่น่ะ
ไปต่อไปต่อ ไปต่อไปต่อ
เมื่อยแห้ง
เมื่อไรจิบน้ำ จิบน้ำกินที่หน่อยเอา กินหน่อยหนึ่งบ่กินน้ำลาย เออจิบหน่อยหนึ่ง ยังต่อไป
เออ
เออ
ดุน
นี่ ไกลแล้วไกลเสียฮอดแล้วที ยังเท่าไหร่นี่ ยังห้าร้อยเมตรป่ะเฮาบ่ห้าร้อย
ประมาณ
ประมาณเนาะ นี่นี่ลานยังย่างขึ้น
อันนี้ก็ได้ขาขึ้นขาลงบลอด
อ๋อ
ได้สู้ลงเลย
หัวใจ หัวใจอาจนจริง
หัวใจเต้นบ่เต้นแห้งบ่
เต้นแห้ง
เฮ้ย ฮะก็ค่อยค่อยย่างเอา ไป
นั่งโคนเนี่ย เฮ้ยครัว
ไกลแล้ว ไกลสิฮอดแล้ว
ใกล้ละใกล้ละ
อ่า
ยังอีกเบอร์ ลายไปเลยแล้ว
นี่ นี่เราสองคนเรายังย่าง นี่ ไปไปไป ไปไป ยังอีกสี่ร้อยเมตรจากฮอต แม่นแม่นอีกสี่ร้อยเมตร ไปได้
ใจมันจะทำงานเลย
โอ้ยไม่ให้สูบซีดแล้วนะ
มันหายใจพุ่งแล้ว
หัวใจให้สูบซีดเลย
ใครว่าว่าก็บ่เชื่อใจ
อันดิ สี่ร้อยเมตรหนึ่ง ใกล้ๆนะสี่ร้อยเมตรเนาะ
โอ้จะจูง
อันดิ
อดเอาล่ะจะน้อยฮอด
เมื่อมันขาลงมาเด้อ
เป็นสี่ร้อยป่ะครับ
ยังสี่ร้อยแต่จุดนี้ไป
สี่ร้อยเมตร เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
คอยแม่เจ้าก็เฮ็ดอัน เฮ็ดอันคิ้วแข็งไม่เฮ็ดฮึบฮึบแล้วมันก็ขึ้นเลย เฮ็ดจะดีไหม เห็นไหมลุงเฮ็ดจะดีเฮ็ดจะดี เด็กไกลเลย เด็ เดี๋ยวทางเที่ยงเลย ไป
แรกฮอนวิ่งนี่ฮอน
เออ เอาไปก่อนให้เจ้ายังไป เออ เออ นี่สองร้อยเมตร เอาน้ำตกตาด ฮอตขวอู่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยลงค่อยลง นี่ฮอตขวอู่แล้ว อุ้ย
เอ๊ะไอเหม็นนะ
เฮ้ยบุเมน
ต้นอะไรจังครับ
จังไหนเลยไปฮอตพุ่นเลยครับแล้วนะ
สีฮอตแล้ว
นี่
สีฮอตแล้วเนาะ
ฮอตแล้ว นะพุ่นไปก่อน
เมื่อยได้เมื่อยจะมันย้อยอ่ะ
เมื่อยเมื่อยเมื่อย ไปไปยังไป เออไปเลย ไปไปยังยัง
ยาน
อันนี้บุยานไปต้องค่อยใครจับแขนไปเลย ฮ่าเด้ฮะ ไปเลยจับไปเลยใครใครจับแขนอยู่ ใครจับแขนอยู่ใครจับแขนอยู่ ใครจับแขนอยู่ อ่าฮอเลยเนาะ
เจ้าฮอดละ
บุยานชีวิตเลยนี่ นี่ อ่ะ ไปไป ย่างเลยเจ้าบ่เจ้าบ่กึ่งก็ได้ฉันย่างเลย อ่า
เอา
อ่า
ไปหาครับวันนี้
ฮอเลยเนาะทายาเนาะ
หมดแล้ว
อันนี้อ่ะอีกร้อยเมตรอีกร้อยเมตร
ฮอดน้ำพุ ฮอดน้ำพุเลย
เออ
ปะก่อนปะก่อน
ป้าปะ เจ้าขึ้นเองวะ
พอดูไอศกรีม
อ่า อ่าฮอเลยเนาะกลับมาเลยเนาะ
ครับ
อีกหน่อยหนึ่งก็ฮอด
อ่า นี่ไอเรายังย่าง
กลับเลยนะ
เอ้ยไป
กลับ
ไอ้ขึ้นพุ่นแล้วเหรอย่างพุ่นแล้ว
ผู้ ป้าเมื่อยแล้ว
ค่อยค่อย
ส่งเมื่อยนี่ส่งเมื่อย
ไป ไปไปเช้าเมื่อยอยู่พุ่นละ
อ้ายอยากกลับเลย
ไปกลับอ่ะ
อืม
กลับให้มันฮอตกันเลยเนาะ ฮอตจุด ฮอตตาดก่อนจึงจะกลับแล้วเนาะ
ฮอดน้ำพุก
นั่น
อ้ายอยากสวยหน้า
โอ้พอดีไปเสื้อหน้าอยู่พุ่นเลย โอ้โถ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  ข่อยได้เว้ย
เฮ้ย
ข่อยได้เว้ยข่อยได้เว้ย
ฮอดสามชิปแล้ว
สามสิบแล้วบ่
อืม
ฮะ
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 เมื่อก็เมื่อทีเดียวบ่ เมื่อคืออายบ่
ฮะ งามๆดิ
ขึ้นขึ้นเลย
ไปขึ้นขึ้นขึ้น ไปขึ้นขึ้นไปขึ้นก่อน ไปขึ้นก่อน ไปขึ้นไปขึ้นไป
น้ำหนักสิลงวันนี้แล้วเนาะวันนี้เนาะ
ขึ้นไปขึ้นไป
ขึ้นไปลูก
ขึ้นไปไหม ขึ้นไป เอา ขึ้นไปน้ำค่อยนะค่อยจะพาขึ้นไป
นะขาขึ้นก่อน
ไปเดี๋ยวไป
ลงลงเรียง
ฮะ
ลงก็
เออใครจะพาขึ้นใครจะพาขึ้น
เฮ็ดอะไรนะอาย
มีตะนางงามมีตะนางเพิ่นเฮ็ดเพิ่นสานตะนาง อ่ะ โอ้ ตาเสียงลือ ต้นไม้ใหญ่อีกนี่ อ่าเพิ่นนี่รับประกันขนาดพุ่น มีกาบคักแน่ เออค่อยค่อยค่อย
อืม
ไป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 น้องค่อยไปน้องค่อย บ่เป็นหยังไปน้องค่อยไป ไปน้องค่อยเลย ได้นะสิเป็นหยัง
โอ้เขาว่ามีปีกยังยังยาก
เออมีปีกมีปีกเฮียให้ยังปีกอ่ะเฮ้ย
นี่
ฮะเพิ่นยังไปอู้ฮะเฮ้ยสบายเลยย่างไปสบายเลยฮะแล้วเราก็ย่างไปสบายสบายเลย
มันไก่
บ่บ่ไกลซ้ำนิดนึงฮะจากจากเมตรหนึ่งร้อยเมตรร้อยเมตรหนึ่งบ่จักอันเนี่ยไป
ก็ลงแล้ว
ไปเนี่ยไปเนี่ย ฮะดิเออจะย่างพี่เลยมาไกลค่อยพี่เลยฮะดิ ฮะดิ
นอนเอ๊ะ
บ่ยาบ่จับก็ได้เจ้าเจ้าจับค่อยพี่เจ้าจับค่อยพี่ตอนนั้นเจ้าบ่จับก็ได้เออฮะดิฮะฮะดิ เออฮะ โอ้คักอีหลีประเทศเนาะ ฮะดิฮะดิ คักหลายคักหลายคักหลายงามหลาย
มันคือมีหลายแท้อันนี้
ฮะ
มันคือมีหลายแท้
เจ้าบ่จับก็ได้อันตัวนั้น ย่างเลยย่างเลยบ่จับบ่จับ จะเบิ่งค่อยจะลมก็ค่อยพี่เจ้า จะถามค่อยพี่ จะลมค่อยพี่ ไอ้ดิไอ้ดิ โอ้ยจะดี จะดีให้ขึ้นคักได้จะดี อย่าขึ้นสูงเลยเด้ ไปไปไป ไปไปไป โอ้โยโอ้เมาขวดนี่มัน อ่ะดิ อ่า โอ้ไปถ่ายอยู่พุ่นเลย ไปพุ่นเลยไปพุ่นเลย แล้วจะกลับมาพี่ ไปเบิ่งอยู่พี่ก่อนไปอยู่เบิ่งไกลๆพี่ก่อน เออ เออ แล้ว ตาดเสียงลือ เออ ตาดเสียงลืองามหลาย ใช่ใช่ ฮัลโหล
เนี่ยครับ ครับมัน
กลับบ่จะได้จะกลับนะเฮ้ย
ครับเนี่ย ตัวหนัง
อีกส่วนน้าบ่
อืม
เออ เฮ้ยฮู้จักอยู่ไผเป็นไผ สูงขนาด ประมาณ จักเมตรไว้ สูงเติบ ตาดเสียงลือ โอ้ อยู่เทิงพุ่นละ
ไปอีก
ไอ้ตีลงน้ำไปตี ไอ้เดี๋ยวตีลง
งูใจมา งู
เด้อ
ตรงนั้นเอาแบบครอบครัวเลย
บ่ตกไปไป ไปน้ำค่อย นี่ ขากลับกำลังย่างลง ไปไปไป นี่ ผู้ทางลุ่มนะเห็นป่ะ ทางลุ่ม
เกี่ยวย่างไปนะ
เขียนย่างบ่ โยมโยมหน่อย
เอ้ยกระดิกกระดิก
มัน ไอ้กระดิกกระดิกเป็นเป็นตาม้วนบ่เรือนะ
ม่วน
เป็นตาม้วนละ กระดิกกระดิกเป็นตาม้วนนะ
ตัว
นั่งพักผ่อนขากลับ
ผีศาจนะ
นั่งพักผ่อนก่อน ขากลับนี่ ยังไก่เติบประมาณเก้าร้อยเมตรพุ่นละจากสิฮอดจากสิฮอดลง
อะไรเนี่ย
ฮอดกันทางขึ้นมา
มันไผขึ้นสวรรค์
ใส่เลย ใส่เลยใส่เลย
มันไผขึ้นสวรรค์
บ่ เป็นอันนั้น กลายไปกลายมาเพิ่นให้รูปเด้ อันนี้แหละเพิ่นว่า ไม่เนี่ย ท่านใด รูปจะมีโชค